สวัสดีค่ะพบกับเอ้เลดี้ผีแดงนะคะ วันนี้เราจะคุยก่อนเกมกันนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกแล้วจ้า คืนนี้นะคะเตะพร้อมกันทุกคู่เลย สิบ คู่นะคะ เวลา สี่ทุ่มเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้กันไปพร้อมๆกันว่าใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเองนะคะ เกมนี้จะออกไปเยือนไบรตัน ซึ่งคุณพระดูจากสถิติย้อนหลัง ห้า นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะคะ แมนยูแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้นะคะ ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ จะเก็บ สาม แต้มกลับมาฝากแฟนๆ ได้หรือไม่นี้เราก็ต้องรอเชียร์กันตอน สี่ทุ่มนะ ในส่วนของความพร้อมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะ ราฟาเอล วารานกับอองโทนี่ มาร์เซียลเนี่ย เราจะเห็นภาพว่ามีการกลับมาฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในนัดสุดท้ายนี้ของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็คงต้องไปรอติดตามกัน เรามาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันบ้างนะคะผู้รักษาประตูก็อังเดรโอนาน่าเนาะแผงหลังนะคะ คู่เซนเตอร์นะคะเขามองว่าน่าจะเป็นลิชาลิซันโดมาติเนสนะคะยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวนส์แบ็กซ้ายเป็นดาโลขวาเป็นอารอนวานบิสก้านะคะ ตรงกลางคอปปี้เมนูสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่แฟร์นันนะคะ ส่วนริมเส้นทางซ้ายเป็นกานาโชขวาเป็นอามัดเดียโรนะคะ แล้วก็หน้าเป้าเป็นราสมุทฮอยลุนก็หวังว่าเราจะเล่นกันได้ดีเหมือนนัดที่แล้วนะคะ ที่เจอกับนิวคาสเซิลเพราะไบรตันเองเนี่ยนัดนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายในบ้านเขาก็ต้องเล่นเพื่อเอาใจแฟนบอลในบ้านเขาเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะไบรตันแพ้ให้กับเชลซีมา และที่สำคัญมากของไบรตันเลยนะคะ ก็คือนัดนี้เนี่ยจะเป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายแล้วของโรเบโตเดแชบี้นะคะ ซึ่งยังไม่รู้นะว่าหลังจากนี้จะไปรับงานที่ไหน เอออาจจะเป็นแมนยูก็ได้นะใครจะรู้อ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้เต็มที่ทั้งสองฝั่งอย่างแน่นอนไบรตันเล่นที่บ้านเต็มที่เล่นเพื่อเดแชบี้เล่นเพื่อแฟนบอลนะคะ ส่วนแมนยูเองก็คงจะเต็มที่เหมือนกันแหละมั้งอ่ะอย่าลืมค่ะรอเชียร์ทีมเรากันตอนสี่ทุ่มนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ